สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาแก้ปัญหา รถ Honda Wave 100 Wave 100 รุ่นคาบูครับตัวเก่า ปัญหาของมันก็คือ เวลาขับขี่ไปสักระยะหนึ่ง จะมีอาการเร่งไม่ขึ้นนะ บิดคันเร่งไม่ขึ้นไม่ว่าจะใส่เกียร์ไหนเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4ยังไงก็บิดไม่ขึ้น เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าเป็นยังไง ครับท่านผู้ชม หลังจากที่ ผมเช็ควาล์วแล้ววาล์วมันก็ไม่ค่อยยันครับนี่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวนี้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยเจอไหมครับ พอเราวิ่งไปนะ วิ่งไปนานๆแล้วตอนเนี้ยตัวเนี้ยจะไม่ กระแสไฟมันจะไม่ เข้าไปจุดในระเบิดในหัวเทียนได้สม่ำเสมอครับท่านผู้ชม หลายคนก็ ไม่เคยเจอครับ มันจะเหมือนน้ำมันหมดครับท่านผู้ชม เหมือนรถน้ำมันหมดเร่งไม่ขึ้นอะไรแบบเนี้ย ให้เราทำการตัดตรงนี้เลยนะครับ ตัดปุ๊บดีครับ นี่ ท่านผู้ชมมองเห็นไหมครับ นี่ครับ ครับตัดปุ๊บ แล้วเราก็ใช้ปลั๊กหัวเทียนหรือว่าหัวนกกระจอกเราเนี่ยขันลงไปไหมครับ ขันลงไปตรงกลางเลยนะ นี่ครับ ขันให้แน่นอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วดูว่าตรงนี้แน่นด้วยไหมครับ นี่ครับนี่ขั้วเนี่ยถ้าเกิด ขั้วนี่แน่นก็โอเคนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็ใส่ลงไปครับท่านผู้ชม ใส่หัวเทียนใส่อะไรลงไป ส่วนวาล์วนี่นะ ผมเช็คดูแล้วปกติครับไม่ยัน จะว่ายันก็ไม่ยันนะเพราะว่าผมเช็คดูแล้วมันก็น่าจะ อยู่ใน ระยะห่างที่ ถือว่าพอดีครับ ผมจะขันฝาครอบวาล์วลงไปก่อน ปัญหานี้คนส่วนใหญ่จะไม่เจอนะครับท่านผู้ชมต้น นานๆจะเจอทีหนึ่ง เราก็จะไป ดูคาบูดูอะไรกันใหญ่เลยครับ ที่จริงนี่เป็นเพราะสายตัวเนี้ย กับปลั๊กหัวเทียนเนี่ยมันหลวม หลังจากนั้นเราก็ใส่หัวเทียนลงไปเลยครับท่านผู้ชม แต่ในกรณีนี้ผมจะขัดนิดนึงนะครับ นี่ครับ มันดำมากเดี๋ยวผมขัดนิดนึงก่อนค่อยใส่ลงไป ครับท่านผู้ชม หลังจากที่ท่านผู้ชม ขัดหัวเทียนเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมตั้งเขี้ยวหัวเทียนนะครับ ให้ห่างกันประมาณ1ใบเลื่อยครับ1ใบเลื่อยของ เลื่อยตัดเหล็กนะครับเห็นไหม เอายัดลงไปนี่พอดีครับนี่ครับ ถ้าเราไม่มี feeler gauge อะไรที่เราจะ มาวัดได้เราก็ใช้ตัวนี้แหละครับนี่ ใบเลื่อยเนี่ยยัดลงไป ปึ๊บให้พอดีครับ นะครับ ถ้าไม่พอดีท่านผู้ชมก็หา ค้อนมาเนี่ยแล้วก็เคาะลงไปไงครับ เนี่ยถ้าเคาะอย่างนี้มันจะชิดครับ แล้วเราก็ใช้ไปเรื่อย ยัดลงไป ดูยัดนี้พอดีปุ๊บ ไฟก็จะได้พอดีครับท่านผู้ชมนี่เทคนิคง่ายๆ หลังจากนั้นเราก็ นี่ครับ เสียบหัวเทียนนะครับ แล้วก็เช็คไฟดูครับท่านผู้ชม รอนิ่งๆนะครับ เช็ค นะครับท่านผู้ชม เห็นไหม ไฟจะแรงเลยนะครับ แต่ตอนที่จับตรงนี้อย่าไปสตาร์ทนะครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวมันจะเข้าไปในรักแร้เราเนี่ยนะครับไฟครับแรงมากตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เพื่อนจับก็อย่าไปสตาร์ทครับ เดี๋ยวจะอดขำอดหัวเราะไม่ได้ครับท่านผู้ชม ดังนั้นเวลาเพื่อนจับก็อย่าไปสตาร์ท ลองใส่ดูเลยครับ อันนี้ก็ ล็อก เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ ทำการนะครับสตาร์ททดสอบเลยครับท่านผู้ชม เราจะ จูนคาบูนิดหน่อยนะครับ ครับ นี่ก็เป็นการแก้ไข ปัญหาการที่เราวิ่งขับรถวิ่งไปแล้วก็มีการวูบเร่งไม่ขึ้น คล้ายๆน้ำมันจะหมดครับนะครับนี่ครับใครเคยเจอเหมือนผมบ้างหรือเปล่าครับแต่ว่าบางทีเราก็จะคิดไปต่างๆนานาว่าคาบูตันไหมคอยไฟเสียไหมอะไรประมาณนี้ครับ แต่จริงๆแล้วแค่ ปลั๊กหัวเทียนนะครับกับสายไฟมัน ไม่คอนแทคกันนะครับมันไม่คอนเนคกันดีแค่นั้นเองเพียงเราแก้ปัญหาโดยการตัด นะตัดปลายสายที่มัน หลวม มันอาร์คแล้ว ตัดลงไปแล้วเราก็ ขันปลั๊กหัวเทียนเข้าไปให้มันแน่น ก็จะทำให้รถของเราวิ่งได้ ดีได้สะดวกเหมือนเดิมครับ นี่ครับเคล็ดลับง่ายๆ สำหรับ ท่านผู้ชมที่ชอบในการ แต่งรถซ่อมรถด้วยตัวเอง สำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่ได้รับชม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้มีความสุข ไม่มีโรคมีภัย ปลอดภัยจากโควิด สวัสดีครับ